ไปประจนภัยกับลาน
จนภัยภาคสอง
ไปประจนภัยกับลานรักผมเลยนะครับ
ภาคสอง
รับใช้ลุงภาค 2
เปิดสวิตช์
อีนี่แม่งชอบแย่งพูดนะครับ
แล้วไม่ล่ะพี่ชาย
ลุงเอ ลุงวันนี้ผมร้อนจังเลยอ่ะ ก็แก่ใส่กอดทั้งวันแน่ ครับ
นี่นะคะปุ่มใหญ่มาก
มึงถอย ถอยจะเปิดกล่อง
ไม่ถอย
ไม่ถอยใช่ไหม
ไม่ถอยได้ปะฮะยิงธนูเลยนะ
เฮ้ยอิง
ไม่ถอย
เล่นกับใครไม่เล่นเหรอฮะเล่นกับใครไม่เล่น เฮ้ยอิงพอละ
จะเล่นกับใครไม่เล่น
ลุงผมง่วงนอนอ่ะ
ก็ปรับดิ
ขอนอนก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ยนอนไม่ได้
โอ้
เฮ้ยบอกให้ปรับไปตอนกลางคืนง่วง
มึงชอบบอกตอน เวลาเราเล่นตอนนอน โอ้ย
ถูกเลย
ไปดีกว่า
นี่นะคะ
วิจหมู
โอ้เตียงนอนเราใหญ่อะ
เดี๋ยวเราจะ
พี่ชายบอกให้หนูอยู่นิ่งๆ
ย้ายนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าขาวมา เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าของมากัน
รับใช้ลุงภาค 3นะครับเดี๋ยวเราจะไอ้นี่กันนะ เดี๋ยวเราจะลากเจ้าขาวมานะครับ
นี่นะคะคุณตอนนี้คุณลุงนุ่มตัวเล็กมากเลยค่ะ
เฮ้ยอิง
นี่นะคะพี่ชาย
ช่วยไปเอาโถส้วมมาให้ลุงที่ลุงปวดขี้ โอเคครับโอเคครับ
ชอบพูดอะไรที่คนนี้
เราเล่น
ขี้
ไปยิงไปหาสัตว์ข้ากัน ไอหมูพี่
เอ้ยนี่แกะหนู นะคะ หนูโตก่อนพี่อ่ะ
พี่จองหมู
นี่ มันก็จองแล้วจะได้ฆ่ากันแล้วเข้าบ้านดีกว่าซอมบี้มา
อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งจะมืดแล้ว ยิงธนูขึ้นฟ้าแอแล้วก็วิ่ง
ลุงมาเปิดประตูบ้านให้หน่อย น่ะพี่อ้วน
ก็อยากเข้าบ้านไม่ใช่เหรอ พี่ทำไม่เข้าให้แล้วไง
แล้วหนูก็ตายเลย
เฮ้ยทำไมประตูเหล็กไม่ปิดวะอิง ดูดิประตูเหล็กปิดปะ
ไม่ปิด น่ะ มาปูฟีแอปปูฟีวี
เจ๋งมาก
อามิโนมิโนมาซิมาซิทูเกซี
แล้วอิงจะออกทำไม
ไม่ได้ออก ทุกมาที่ทู
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ